เรื่องราวความขัดแย้งในรัฐฉานของเมียนมานี่มันยืดเยื้อแล้วก็ซับซ้อนมานานมากเลยนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยสถานการณ์กลับมาร้อนระอุขึ้นอีกครั้งแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ จุดเปลี่ยนสำคัญเลยเนี่ย มันเกิดขึ้นช่วงปลายปี 2023 ครับ เป็นปฏิบัติการทางทหารครั้งประวัติศาสตร์ที่พลิกโฉมหน้าของสงครามนี้ไปเลย คือในเช้าตรู่ของวันที่ 27 ตุลาคม กลุ่มพันธมิตรชาติพันธุ์ 3 กลุ่ม ได้เปิดฉากโจมตีฐานที่มั่นของรัฐบาลทหารพร้อมๆ กันเลยครับ เป็นการบุกแบบสายฟ้าแลบที่ถูกวางแผนมาอย่างดี แล้วก็ทำได้ฝ่ายรัฐบาลทหารนี่ ตั้งตัวไม่ติดเลย แล้วถ้าถามว่าปฏิบัติการนี้มันรุนแรงและได้ผลขนาดไหนนะหรอครับ เอาเป็นว่ารุนแรงถึงขนาดที่ประธานาธิบดีของเมียนมาเองเนี่ยต้องออกมาพูดประโยคนี้เลยครับว่า ประเทศกำลังเสี่ยงที่จะแตกออกเป็นเสี่ยงๆซึ่ง โอ้โหคำพูดแบบนี้หาฟังไม่ได้ง่าย ๆ นะครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่ารัฐบาลทหารกำลังสั่นคลอนอย่างหนักจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะครับ แค่ 4 วันแรกเท่านั้น ย้ำนะครับว่าแค่ 4 วัน กลุ่มพันธมิตรสามารถยึดฐานทหารไปได้กว่า 150 แห่ง แล้วก็เข้าควบคุมเมืองได้อย่างน้อย 4 เมืองเลยทีเดียว นี่คือความสูญเสียครั้งใหญ่ที่ทำให้รัฐบาลกลางถึงกับช็อกไปเลยครับ แต่เรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่านั้นครับ เพราะว่าเบื้องหลังปฏิบัติการครั้งใหญ่นี้เนี่ย หลายคนมองว่ามีเงาของมหาอำนาจอย่างจีนอยู่ คำถามก็คือจีนอยู่ฝั่งไหนกันแน่ แล้วทำไมท่าทีของจีนถึงอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญ ที่ทำให้ปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นได้ คือความสัมพันธ์มันซับซ้อนมากครับ ถึงแม้ว่าจีนจะดูเหมือนหนุนหลังรัฐบาลทหารเมียนมามาตลอดนะ แต่เอาเข้าจริงผลประโยชน์ของจีนในพื้นที่เนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดเลย แล้วบางทีมันก็ดันไปขัดกับสิ่งที่รัฐบาลทหารทำอยู่ซะอย่างนั้น ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนเลยครับ คือถ้าดูเผินๆน่ะต่อหน้าสื่อ จีนก็จะพูดสวยๆไปว่า อยากเห็นสันติภาพ อยากให้ทุกฝ่ายคุยกันดีๆ อะไรแบบนี้ แต่ว่าเบื้องหลังนะสิครับ จีนเขาเดินเกมฉลาดมาก คือสร้างสัมพันธ์กับทุกฝ่ายไว้หมด เพื่อให้แน่ใจว่าผลประโยชน์มหาศาลของตัวเองในเมียนมา จะไม่ได้รับผลกระทบ ไม่ว่าใครจะขึ้นมามีอำนาจก็ตาม แล้วผลประโยชน์ที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็มีตั้งแต่โครงการใหญ่ ๆ อย่างเส้นทางสายไหมแห่งศตวรรษที่ 21 มีท่อส่งน้ำมันและก๊าซที่พาดผ่าน แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ในช่วงหลังมานี้เลย ก็คือการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็อาชญากรรมออนไลน์ ที่ระบาดอย่างหนักอยู่ตามแนวชายแดนครับ และประเด็นเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละครับ คือฟางเส้นสุดท้ายเลย การที่รัฐบาลทหารเมียนมาดูเหมือนจะเพิกเฉย ไม่จัดการกับแก๊งอาชญากรรมที่หลอกลวงคนจีนอย่างจริงจัง มันสร้างความโกรธแค้นกับรัฐบาลปักกิ่งอย่างมากครับ ถึงขั้นมีคนวิเคราะห์กันว่า จีนอาจจะส่งซิกไฟเขียวให้กลุ่มพันธมิตรชาติพันธุ์ เข้าจัดการปัญหานี้แทนซะเลย แต่การจะเข้าใจว่าทำไมกลุ่มชาติพันธุ์ถึงสู้แบบถวายหัวขนาดนี้ เราต้องย้อนอดีตกลับไปไกลเลยครับ ย้อนกลับไปดูคำสัญญาที่เคยให้ไว้ แล้วก็ถูกฉีกทิ้งไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ไทม์ไลน์นี้มันบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดได้ดีมากๆเลยครับ คือมันเริ่มจากความหวังในปี 2490 ที่มีข้อตกลงปางหลง ซึ่งให้คำมั่นสัญญาว่ารัฐฉานจะมีสิทธิ์ปกครองตนเอง และแยกตัวได้หลังครบ 10 ปี แต่พอได้รับเอกราชไม่นาน ในปี 2505 ก็เกิดรัฐประหารขึ้นโดยนายพลนวิน ทุกคำสัญญาถูกทำให้เป็นโมฆะ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของสงครามกลางเมืองที่ยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้ครับ พูดง่ายๆ ก็คือ ความฝันที่จะสร้างสหภาพที่ทุกกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ร่วมกันอย่างเท่าเทียม มันจบลงในวันนั้นเลยครับ แล้วก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่ลากยาวมาจนถึงปัจจุบัน แล้วการรัฐประหารครั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้ทำลายแค่ข้อตกลงทางการเมืองนะครับ แต่มันคือการทำลายรากเหง้าทางวัฒนธรรมเลยก็ว่าได้ คือการล้มล้างระบบเจ้าฟ้า ซึ่งเป็นระบบผู้ปกครองท้องถิ่นของชาวไทยใหญ่ ที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยๆ ปีให้หมดสิ้นไป ทีนี้ลองมาดูภาพในสนามรบจริง ๆ กันบ้างครับ และถ้าใครกำลังคิดว่า สงครามนี้มันมีแค่สองฝ่าย คือรัฐบาลทหารกับกลุ่มต่อต้าน ต้องบอกว่าเรื่องจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ ในรัฐชานเนี่ยมันเหมือนมีกองทัพเล็กกองทัพน้อยเต็มไปหมดเลยครับ แต่ละกลุ่มก็มีเป้าหมายของตัวเอง มีพื้นที่ของตัวเอง บางกลุ่มก็สู้เพื่อเอกราช บางกลุ่มก็อาจจะแค่ต้องการปกป้องผลประโยชน์ในพื้นที่ และที่สำคัญ พวกเขาไม่ได้รบกับรัฐบาลทหารอย่างเดียว แล้วความพีคก็คือกลุ่มชาติพันธุ์พวกนี้เนี่ยบางทีก็รบกันเองนี่แหละครับ เพื่อแย่งชิงพื้นที่ แย่งเส้นทางทำมาหากิน และลองคิดดูสิครับว่า คนที่เดือดร้อนที่สุดคือใคร ก็คือชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ที่ต้องติดอยู่ตรงกลาง ระหว่างการสู้รบของทุกฝ่าย แล้วคำถามคือเงินที่ใช้รบกันไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ยมันมาจากไหนคำตอบส่วนหนึ่งก็มาจากนี่แหละครับ เศรษฐกิจสีเทา รัฐฉานนี่คือศูนย์กลางการผลิตฝิ่นที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกมานานมาก แล้วนะครับ แล้วเงินมหาศาลจากตรงนี้แหละที่มันคอยหล่อเลี้ยงให้สงครามมันดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆ แต่ไม่ว่าเกมการเมืองมันจะซับซ้อนแค่ไหน หรือใครจะรบกับใคร สุดท้ายแล้วคนที่ต้องจ่ายราคาแพงที่สุดก็คือประชาชนครับ ชีวิตของคนในรัฐฉานมันเหมือนอยู่บนเส้นด้ายตลอดเวลาค่ะ คือไม่รู้เลยว่าวันดีคืนดีจะถูกบังคับให้ไปเป็นทหารไหม จะโดนจับไปเมื่อไหร่ หรือบ้านที่อยู่อาศัยจะโดนระเบิดลงวันไหน เป็นชีวิตที่อยู่กับความกลัวตลอดเวลาจริง ๆ แล้วตัวเลข 27,000 บาทนี่คืออะไร มันคือราคาของความหวังครับ คือเงินที่คนคนหนึ่งต้องจ่ายให้นายหน้า เพื่อหนีตายข้ามมาฝั่งไทย แค่เพื่อแลกกับชีวิตที่ปลอดภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของทุกคนแท้ๆ เรื่องทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย มันก็เลยวนกลับมาที่คำถามสำคัญที่ว่า ท่ามกลางความขัดแย้งที่มันซับซ้อนขนาดนี้ มีทั้งกลุ่มติดอาวุธ มีทั้งรัฐบาลทหาร และยังมีมหาอำนาจอย่างจีนเข้ามาเกี่ยวข้องอีก สุดท้ายแล้วอนาคตของคนธรรมดาธรรมดาในรัฐฉานจะเป็นยังไงต่อไป แล้วสมรภูมิที่ไม่สิ้นสุดแห่งนี้ มันจะมีวันจบลงจริง ๆ หรือเปล่าครับ